ที่นี่ วัดเพลง อาสนะวิหารนักบุญอะไร วัดเพลงเอางี้แล้วกันเอาง่ายๆโรงเรียนเรืองวิทย์ โรงเรียนเรืองวิทย์ แล้วก็ อันนี้ประชา โอ้ประชากับโรงเรียนอยู่ใกล้กันน่าหดหู่กูประชาบาลจริงๆแล้วก็มีศาลา ตามหน้าโรงเรียนต่างๆ ศาลาที่ว่านี้ก็คือ ศาลาประมาณว่า นักเรียนนะให้นักเรียนมานั่งคุยเล่นกัน ดีนะ เพราะมีคุณธรรมนำวิชาพัฒนา สุข ก็มีศาลาให้นักเรียน มานั่งสำหรับสนทนาธรรม ครับ รักวิชามุมานะสละตน โอเคสละตนไม่รู้อะไรเป็นทหารมั้ง ครับ วัดที่ชื่อพระวัดพระฤทัย วัดพระฤทัย เมื่อวานนี้ ลุงใหญ่ไปถ่ายวัดใน แล้วบอกว่าเป็นลูกของวัดบนกแฝก วัดนี้ไม่รู้เป็นลูกหรือเป็นหลาน หรือว่าเป็นเพื่อนกันก็ไม่รู้ แต่ความรู้สึกลุงใหญ่นะคือ น่าจะเป็นเพื่อนกันอะ เป็นเพื่อนกันหมายความว่าไงหมายความว่าเกิดมาในยุคใกล้เคียงกัน ไม่ได้ขึ้นต่อกันเพราะว่าอยู่ห่างกันประมาณ ถ้าสมัยก่อนนี้ห่างกันเยอะนะ ประมาณ10กำมือ ประมาณ10กำมือหรือ10กิโลเมตรครับ10กิโลเมตรสมัยก่อนต้องพายเรือ เพราะว่า ไอ้10กิโลเมตรที่ว่าเนี่ย มันคือ ทางที่ยากลำบากคือต้องพายเรือผ่านคลองไทยไง ผ่านคลองไทยไปด้วยความยากเย็น ก็เนี่ย โอ้โหป่านนี้ยังไม่ถึงยอดโดมอีก ลุงใหญ่ก็ถอยมาสุดแล้ว ก็ยังไม่ถึงยอดโดม ดู อันนี้ยอดโดม เป็น2โดม วัดพนกแฝกโดมเดียว นี่ก็ให้ดูว่า เลยวัดเพลงไปก็จะเป็นวัดประดู่วัดแก้ว วัดแจ้งวัด นี่ประมาณนี้แถวแถว ใช่ วัดเยอะเหมือนกัน ให้ดูบริเวณท่าน้ำ นี่เป็นบ้านพักพระสงฆ์ อันนี้เป็น เขาเรียกอะไร ที่สำหรับให้คนมาไหว้อะอนุสาวรีย์ประมาณว่ารูปพระเยซูพระหฤทัย พระหฤทัยก็คือพระเยซู พระหฤทัยแปลว่าใจอะไรสักอย่างตรงนู้นโรงเรียน ใกล้ๆโรงเรียนเป็นป่าช้า ให้นักเรียนดูว่าต้องตายคือมีป่าช้าอยู่หน้าโรงเรียน ลุงใหญ่ทำร้านอาหารอยู่หน้าป่าช้าอย่างเจ๊งเลยนะ เพราะว่า มี คนมานั่งกินอาหารแล้วก็มองว่าต้องตายต้องตายประมาณนี้ โอเค ให้ดู ท่าน้ำดีกว่า ดูท่าน้ำมันเย็น เย็นสบาย ไปทางนู้น น่าจะเป็น วัดปราโมท ส่วน ไปทางนี้วัดประดู่ วัดประดู่วัดแก้ว วัดยางงาม ตรงนี้มีถนนด้วยนะรถวิ่งได้เดี๋ยวนี้มอเตอร์ไซค์ ถ้าลุงใหญ่อยู่ขี่มอเตอร์ไซค์ ก็มีบรรดาคนรวยที่น่าจะเป็นคนแก่ๆที่ปลดเกษียณนะมาซื้อบ้านแล้วก็ปลูกอยู่เป็นครั้งสุดท้าย อยู่ประมาณชายน้ำ ลุงใหญ่เป็นคนคิดกลับหัวกับคนอื่นครับ ถ้าลุงใหญ่ปลดเกษียณแล้วมีเงินเป็นสิบสิบล้านเนี่ยลุงใหญ่ไม่เอามาปลูกบ้าน ไม่รู้อาจจะเกี่ยวกับลุงใหญ่ไม่มีลูกเลยก็ได้ ไม่ปลูกบ้านแล้วไปทำอะไรทำอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ปลูกบ้าน บ้านยิ่งใหญ่ยิ่งเหนื่อยนะฮะ อันนี้เป็นป้ายเก่าดึกดำบรรพ์ให้ดูโอ้สุดยอด เขายังไม่ทิ้งอนุรักษ์ไว้ นะ สมัยก่อนลุงใหญ่พายเรือเนี่ย พายเรือมาเส้นเนี้ยพายเรือไปเอาใบผักพายไปประมาณ10 กิโล พายเรือ10 กิโลนี่คิดดูแล้วกัน อย่าไปคิดว่าขี่มอเตอร์ไซค์ขี่ chopper 10 กิโลนะคิดว่าพายเรือ10 กิโล เรือไม่มีเครื่องนะเอาไม้พายพายสองคนหัวท้ายกับเจ๊กุ้ยหวยนะไปเก็บใบผักแล้ว10 กิโล โอ้พระเจ้าวัดยางงาม10 กิโลหรือเปล่าแล้วไปบางนกแฝกนู่นน่ะ คนที่รู้ก็คงรู้แหละ จากบางนกแฝกไปวัดยางงาม10 กิโลแน่นอน ผ่านวัดต่างๆที่ลุงใหญ่สาธยายให้ดูให้ฟังนั่นแหละ นี่ ตอนนี้ต้องการที่จะสื่อ ถึง วัดคิตหฤทัยวัดคิตหฤทัย เขาก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นวัดคริสต์ พระหฤทัยก็คือพระ หัวใจของพระเยซู หัวใจของพระเยซูพระเยซูมีน้ำใจยอมตายเพื่อคริสตชนทั้งหลายยอมตายเพื่อมนุษย์ในโลกนี้ทุกคนไม่เฉพาะคริสตชน ลุงใหญ่ก็ปิดกล้องไปตั้งนานไม่ไหว ฝั่งนู้นวัยรุ่นซ้อมมอเตอร์ไซค์สงสัยจะเป็นร้านซ่อมเปล่า อาชีพเขา ก็ดู กระได หรือบันไดขึ้นน้ำ อันนี้เรียกบันไดลอยเคยเห็นแต่สะพานลอยอันนี้เห็นบันไดลอย ใครมีความคิดเหตุผลว่าทำไมเขาไม่สร้างอันนี้ ไปชนกับบันได หรือทำไมไม่เอาบันไดออก หรือเขาต้องการให้คนมาตกบันได ช่วยอธิบายให้ลุงใหญ่เข้าใจทีลุงใหญ่ สติปัญญาน้อยครับ ไม่สามารถเข้าใจได้ ว่าบันไดวัดเพลงทำไมเป็นอย่างนี้ได้ ไม่ไหวแล้วเครียดได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์อยากกลับไปขี่ chopper เดินหนีดีกว่าไม่มีวิธีอื่นปิดกล้องรอตั้งนาน เขาก็ไม่เลิกตรงนี้น่านั่งจริง ตรงนี้คือนั่งสนทนาธรรมนั่งรอเรือสมัยก่อน ตอนนี้ล้างแล้วนั่งกินข้าวก็ไม่ได้ เพราะว่าพ่ออยู่ที่บ้านพ่อตรงนี้ติดแอร์เยอะแยะเลยเนี่ยโอ้โห บาทหลวงรวย ติดแอร์มากมายหลายเครื่องหลายอย่าง อย่าไปว่าเขา เราไม่รู้ความจริง ไม่ได้ว่าพูดให้ฟังว่าติดแอร์เยอะเห็นแอร์เครื่องมันใหญ่กว่าที่บ้านเรา คอมเพรสเซอร์มันใหญ่ โอเคให้ดูนี่หน่อย เขาเรียก พระฤทัยอ๋อเขาทำไว้สำหรับให้คนใส่ตังค์ คนอยากไปสวรรค์ อยากไปสวรรค์เอาตังค์มาใส่ที่นี่ครับซื้อสวรรค์ ซื้อได้ด้วยเงินครับคิดตังค์ ศาสนาคาทอลิก คนคริสต์นี่จะไปสวรรค์ต้องมีตังค์นะครับไม่มีตังค์ไปสวรรค์ไม่ได้เพราะว่าต้องใช้ตังค์ ใส่ไปในกล่องเพื่อจะไปสวรรค์โอ้พระเจ้า ไม่เข้าใจฮะ ผมไม่เข้าใจ ใครเข้าใจช่วยบอกผมที ชักเริ่มแล้วชักเริ่มแล้ว ชักเริ่มไม่เข้าใจใหญ่ละ นี่เป็นบ้านพ่อ บ้านเก่าๆแต่ข้างในใหม่ เก่าไว้หลอกเขาข้างนอกอ้าวชักเริ่มแล้วชักเริ่มแล้ว ชักไม่ดีแล้วชักเริ่มแล้ว โอเค เอาให้ดู วัดสวยให้ดู ยันโดมยอดโดมจากยอดโดม แดนไกล ใคร จะรู้ไม่มีใครรู้ ก็พูดกันไป ความจริงเป็นยังไงไม่มีใครรู้โอ้ ชอบตรงนี้อ่ะจะไปดูเด็กๆเล่นน้ำดีกว่า วันนี้วันอะไรไม่ไปเรียน ว้าวนี่เป็นสนามกีฬาเด็ก มีโปโลน้ำ โปโลน้ำเริ่มจากตรงนี้ นี่ไง อ๋อมีประตูสองข้าง โปโลน้ำเหรอ How do you say เขาเรียกอะไรเนี่ย เขาเรียกอะไรเล่นอย่างเงี้ย อุ้ย เขาเรียกอะไรเนี่ย ฮะโปโลน้ำเหรอ
ไอ้กีฬาที่เราเล่นเขาเรียกอะไรอ่ะ
นะ โปโลน้ำใช่ไหม ใช่โป เอ้าอันนี้มีประตูด้วยเหรอประตูนี้ยิงเข้าประตูนู้นเลย เขาเรียกอะไรโปโลน้ำเหรอ
มันเรียกอะไรวะ
ใช่โปโลน้ำเปล่า
มันเรียกว่าอะไรวะ
โอ้
เออไม่
ลุงขออนุญาตข้ามสะพานไปฝั่งนู้นได้เปล่า
ได้ครับ
ไปเยี่ยวที ห้องน้ำของนู้นเข้าได้ไหม ฮะ โอ้ยแจ๋วเลยไม่ต้องข้ามงั้น ลุงเกรงใจลุงข้ามไปเดี๋ยวไปข้ามหัวหนูไง อ๋อห้องน้ำตรงนี้ก็มีโอเค หนูทำไมไม่เล่นนะลูก
อ้าวแล้วพี่ครูเขาเป็นกรรมการใช่ป่ะ
ทำไมไม่เล่นน่ะเป็นตัวสำรองเหรอเฮ้ยนี่ตัวสำรอง ตัวสำรองหมายความว่า ตัวเอา
ไม่ดีกว่าให้เราก็เล่นกัน3-2ไปเลย
ทำไมมีประตูฝั่งเดียววะเนี่ย
เออเล่น3-2ไปเลยแล้วไปตู้ข้างพี่เบียร์เองเอออยู่ข้างแต่กูอยู่ข้างเบียร์เลย
โอเคหนีเสียงมอเตอร์ไซค์ไปเจอเสียงเด็กไม่เป็นไรเสียงเด็กไม่เป็นไร เด็กเป็นเสียงจากสวรรค์นะ เสียงมอเตอร์ไซค์ไม่ไหวเครียดอยากไปขี่มอเตอร์ chopper บ้าง ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไม่แน่ออนทัวร์เดี๋ยวใหญ่ขอเวลาเข้าส้วมหน่อย โอ้โหส้วมดีๆอยู่ฝั่งนี้แล้วส้วมฝั่งนู้นใครจะซื้อเนี่ย นี่ส้วมเยอะนะเนี่ย ฝั่งนู้นสงสัยเอาไว้ให้ รถรถก็ข้ามไม่ได้รถนำเที่ยว นี่ให้ดู รวยนะเนี่ย ส้วมเหลือเฟือเนี่ย นะรวย เห็นไหม นี่ส้วมอย่างดีเลยเมื่อกี้ตรงประชาก็มีส้วม ลุงใหญ่ไม่ชอบมันจอกแจกจอแจไง ฝั่งนู้นรถข้ามไม่ได้ ได้เปล่าไม่รู้ไม่เห็นมี บรรยากาศรถเลย คงไม่มีใครข้ามไปหรอก เรามาดูส้วมฝั่งนี้ อันนี้เป็นส้วม ที่รุ่นใหม่ทันสมัยนั่นเลย ไปดู มีส้วมมีตั้งกี่ห้อง2แล้วนะ3 4 5 6 7 8 ห้อง นะ มีตั้ง8ห้อง ส้วมสะอาดด้วย สมบูรณ์แบบ มีที่ฉีด เรียบร้อยลุงใหญ่หาปากกาไม่เจอ มี ทุกอย่างดี โอเคใช้ได้ อันนี้ลุงใหญ่เช็คน้ำล้างก้นแรงใช้ได้ แล้วก็ล้าง ตูดเปียกไม่เป็นไรดีกว่าไม่ได้ ดีกว่าไม่ได้ล้างนะ โอเคครับ ลุงใหญ่ขอเวลา ทำธุระส่วนตัวสักเล็กน้อย หรือ ไม่ก็เอาเป็นว่า ปิด คลิปนี้แค่10 กว่านาทีนี่กดไลค์กดแชร์ครับไม่แน่ออนทัวร์วันนี้มา งานแต่งงานพี่ชายครับแต่งงานกับยมพบาล ครับโอเคสวัสดีครับที่พูดอย่างนี้เพราะว่าบอกแม่อย่างนี้ไม่ได้ บอกแม่ว่าไปงานศพไม่ได้แม่กลัวเลยบอกว่าไปแต่งงาน กับยมพบาลแล้วไม่ได้โกหกโอเครู้เรื่องจบข่าว